สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับแฟนเพจซื้อขายที่ดินสวยๆราคาดีนะครับ และ ช่อง YouTube ซื้อขายที่ดินสวยๆราคาดี by ไก่ นันทกรนะครับวันนี้พามาชมนะครับบ้านพร้อมที่ดินนะครับ เนื้อที่200ตารางวานะครับพร้อมบ้าน1หลังนะครับ บ้านน็อกดาวน์นะครับขนาดกำลังน่าอยู่นะครับผมสวยงามนะครับ เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับอยู่ตำบลท่ามะปรางนะครับอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับ หลังนี้ขายอยู่ที่1,200,000 บาทนะครับ1,200,000 บาทพร้อมโอนนะครับหลังนี้พร้อมโอนนะครับ อยู่ห่างมอเตอร์เวย์นะครับบางปะอินโคราชประมาณ5กิโลนะครับทางขึ้นลงนะครับ ห่างถนนแก่งคอยบ้านนา4เลนนะครับประมาณ กิโลกว่าๆนะครับผมถึงเลยนะครับเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับเนื้อที่200ตารางวานะครับ พร้อมบ้าน1หลังนะครับขายอยู่ที่1,200,000 บาทพร้อมโอนนะครับบ้านอยู่ด้านหลังนะครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปชมด้านในนะครับผม ตัวบ้านนะครับด้านนอกจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ บ้านกึ่งน็อกดาวน์ครับแต่เป็นบ้านปลูกเองนะครับยกพื้นสูงนะครับใต้ถุนโล่งนะครับ เป็นบ้านไม้นะครับ เป็นบ้านไม้มีห้องน้ำนะครับ ไฟฟ้าประปามีแล้วนะครับไฟฟ้าเดินไปแล้วแต่กำลังจะดำเนินการขอนะครับขอมิเตอร์นะครับแต่ประปามีแล้วนะครับ สามารถเข้าอยู่ได้เลยนะครับบ้านหลังนี้นะครับผม จะพาชม ด้านบนนะครับ นี่นะครับบ้านสวยๆเลยนะครับ <coughs> ขนาดกำลังน่าอยู่นะครับ พื้นเป็นกระดานนะครับพื้นกระดานไม้ เป็นไม้เก่านะครับ แบบนี้นะครับ ไม้กระดาน ภายใน จะเป็นห้องโล่งๆแบบนี้นะครับห้องโล่งแบบนี้ นะครับ ห้องโล่งๆแบบนี้เลยนะครับ กว้างขวางนะครับ อยู่ได้นะครับ พื้นด้านใน ซึ่งจะเป็นไม่ใช่ไม้นะจะเป็นไม้เทียมเป็นซีเมนต์บอร์ด ไม้เทียมนะครับ นี่นะครับข้างฝานะครับ ด้านบนไม่ได้ทำฝ้านะครับจะเป็นโล่งๆแบบนี้นะครับด้านบนนะครับ หลังนี้อยู่ตำบลท่ามะปรางนะครับอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับผม โฉนดครุฑแดง200ตารางวานะครับพร้อมบ้านนะครับขายอยู่ที่1,200,000 บาทนะครับพร้อมโอนนะครับ ไฟเดินเรียบร้อยนะครับไฟเดินเรียบร้อย รอมิเตอร์อย่างเดียวครับตอนนี้ นี่นะครับไฟฟ้านะครับพร้อม นะครับ น่าอยู่นะครับสำหรับ ไว้ พักผ่อนนะครับพักผ่อน ตากอากาศบรรยากาศดีครับแถวนี้ ด้านนอกจะเป็นระเบียงนะครับระเบียงนั่งเล่นอย่างนี้นะครับ กว้างนะครับบ้านหลังนี้ น่าอยู่ครับผม เดินออกมาด้านนอกจะเป็นระเบียงนะครับ รับลมเย็นๆนะครับ บรรยากาศดีมีเพื่อนบ้านนะครับเพื่อนบ้านไม่เปลี่ยว เพื่อนบ้านรอบเลยนะครับนี่ครับระเบียงด้านนอกนะครับ ไปนั่ง เล่นชิลๆนะครับ ไปนอนตอนกลางคืนก็ได้นะครับอยู่ลมพัดเย็นสบาย <laughs> ด้านห้องน้ำจะอยู่ทางด้าน นี่นะครับทิศตะวันตก ของบ้านนะครับ ห้องน้ำนะครับปูกระเบื้องอย่างดีนะครับ นี่เรียบร้อยแล้วครับมี เดินน้ำประปามาแล้วเรียบร้อยนะครับผมห้องน้ำ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ พร้อมใช้นะครับบ้านหลังนี้นะครับ ที่200ตารางวานะครับโฉนดครุฑแดงตำบลท่ามะปรางอำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีนะครับพร้อมบ้านหนึ่งหลังนะครับ ขายด้วยราคา 1,200,000 บาทพร้อมโอนนะครับสนใจโทรสอบถามได้นะครับ 0942516936 นะครับ 0942516936 ครับไก่ นันทกรนะครับ นี่ครับ นี่รอบๆนะครับพื้นที่นะครับจะมีเพื่อนบ้านนะครับหลายหลังอยู่นะครับ ติดถนนคอนกรีตนะครับส่วนทางสาธารณะ2ด้านนะครับผม ด้านหน้าบ้านกับข้างๆบ้านนะครับ มีปลูก ผลไม้ไว้บางส่วนนะจะเป็นมะม่วงนะครับ เป็นมะม่วงชะอมนะครับ มีปลูกไว้บ้างแล้วนะครับ ด้านหน้าจะมีแปลงผักนะครับเจ้าของก็ปลูกแปลงผัก ปลูกผักไว้นิดนึงนะครับ อ๋อไม่ใช่ผัก จะเป็นต้นไม้นะครับเป็นดอกไม้เป็น น่าจะเป็นดาวเรืองนะครับผมเป็นดาวเรือง แปลงดอกดาวเรืองไว้3แปลง นะครับผม3แปลง บรรยากาศดีนะครับน่าอยู่นะครับแปลงนี้นะครับผม มีลิ้นมังกรนะครับ ติดถนนคอนกรีตนะครับ2ด้านนะครับผม ถนนคอนกรีต4เมตรนะครับ ตำบลท่ามะปรางอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับเนื้อที่200ตารางวานะครับ200ตารางวาพร้อมบ้าน1หลังนะครับขายอยู่ที่ 1,200,000 บาทนะครับพร้อมโอนนะครับ 1,200,000 พร้อมโอนนะครับ ที่ทางด้านหน้าบ้านนะครับหน้าบ้าน เป็นแบบนี้นะครับ สนใจโทรสอบถามได้นะครับ 0942516936 นะครับ 0942516936 นะครับไก่ นันทกรนะครับ นี่ด้านข้างนะครับเป็นข้าง ของอีกแปลงนะครับ จะมี ปลูกมะม่วงไว้นะครับมะม่วงเป็นรู้สึกจะเป็นมะม่วงเบานะครับมะม่วงเบา นะครับ มีปลูกไว้แล้วบางส่วนนะครับแล้วก็อยากได้เพิ่มก็มาปลูกเอานะครับ ตามชอบใจเลยนะครับ น้ำประปาไฟฟ้าพร้อมนะครับ ไฟฟ้ารอคอมพิวเตอร์นะครับแต่ประปามีเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับด้านข้างหลังบ้านนะครับ ด้านหลังบ้านจะเป็นเนินเขาแบบนี้นะครับ บรรยากาศดีนะครับ เย็นสบายนะครับเหมาะสำหรับ ซื้อไว้เป็นบ้านพักตากอากาศหรือจะอยู่อาศัยก็ได้นะครับ หิ้วกระเป๋ามาเข้าอยู่ได้เลยแปลงนี้นะครับมีบ้านพร้อมนะครับ นี่นะครับอันนี้จะปลูกต้นไม้ไปแล้วบางส่วนนะครับ หลังบ้านก็กว้างขวางนะครับปลูกได้อีกเยอะนะครับปลูกได้หลายอย่างเลยนะครับ เนื้อที่200ตารางวานะครับโฉนดครุฑแดงนะครับ พร้อมบ้านหนึ่งหลังนะครับ 1,200,000 บาทพร้อมโอนนะครับสนใจโทรสอบถามได้นะครับ 0942516936 นะครับ 0942516936 นะครับไก่ นันทกรนะครับ นี่นะครับจากด้านหลังบ้านเรานะครับ มองลงไป ทางด้านหน้านะครับพื้นที่กว้างขวางนะครับ ปลูกต้นไม้ได้เยอะเลยนะครับ บรรยากาศดีนะครับลมพัดเย็นสบายเพื่อนบ้านมีนะครับ สะดวกสบายนะครับอยู่ใกล้โรงเรียนวัดท่ามะปรางนะครับ อยู่ในหมู่บ้านเลยนะครับหมู่บ้านท่ามะปรางนะครับไม่เปลี่ยวนะครับ อยู่ในหมู่บ้านนะครับ แต่จะออกมาท้ายๆหมู่บ้านนิดนึงนะครับมีร้านค้ามีมินิมาร์ทนะครับห่างเซเว่นนะครับ ห่างเซเว่นประมาณสัก4 กิโลนะครับ แต่ในหมู่บ้านก็มีร้านค้ามีมินิมาร์ทนะครับสะดวกสบายนะครับไม่เปลี่ยวแปลงนี้นะครับ เนื้อที่200ตารางวานะครับพร้อมบ้านหนึ่งหลังนะครับขายอยู่ที่1,200,000 บาทพร้อมโอนนะครับ สนใจโทรสอบถามได้นะครับ 0942516936 นะครับ 0942516936 นะครับ สำหรับแปลงนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับสนใจก็โทรสอบถามได้นะครับ 0942516936 นะครับ 0942516936 นะครับไก่ นันทกรนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแฟนเพจซื้อขายที่ดินสวยๆราคาดีนะครับและช่อง YouTube ซื้อขายที่ดินสวยๆราคาดี by ไก่ นันทกรด้วยนะครับผมครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ